ทางเกม Informer เนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์ทีมงาน ไอ โอ Interactive เกี่ยวกับ Hitman สาม แล้วก็ได้คลิป Hitman สาม แบบตอนด่านดูไบมา ห้า นาทีให้เรารับชมกันก่อนนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้จะมีการสปอยเนื้อหาแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะเล่นเองสัมผัสเองนะครับ เหมือนสมัยตอน Hitman สอง ครั้งแรกที่แบบเปิดตัวมา ประมาณนั้น ก็ ปิดคลิปนี้ไปนะครับ แล้วค่อยมาดูที่หลัง หรือไม่ต้องมาดูก็ได้จริงๆ
Welcome to
ไอ้พวกเนื้อหานี่ไม่เอานะ ไอ้พวกบรรยายภารกิจเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปในเรื่องหลักนะครับ โอ้โห อย่างนั้นที่ผมขอพูดถึงหน่อยครับ คืออันนี้ฮะ มีใครคิดเหมือนผมไหมว่า สี่สิบเจ็ด เนี่ยปีนเสาเร็วขึ้น นะ เดี๋ยวผมลองเทียบภาพให้ดูนะฮะ หรือว่าจะเป็นการเหมือนกดชิปหรือเปล่า แบบปีนก็ธรรมดา แต่พอกดชิปก็จะรวดเร็วขึ้นหรือเปล่า นี่ครับ
Locked. forty-seven, use your camera and scan the lock, will you?
นี่ครับ ใช้กล้องสแกนตัวล็อกนะฮะ ที่เป็นล็อกแบบดิจิตอลเนี่ย
I think I can
นี่ครับ คาเมล่า
override the Windows controls from here.
พอกดปุ๊บ อ่า เป็นกล้องนี้เลยก็สแกน ซึ่งก็ ซึ่งกล้องนี้เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ ในตัวอย่างที่ชื่อว่า Introducing Hitman ทรี นะครับ ที่เป็นฉากนี้
Hacking the lock with his new camera.
จริง แต่สิ่งที่ต้องดูตรงนี้ครับ มันมีซูม มันมี Depth of Field แบบความชัดแล้วก็ฟิลเตอร์ หรือว่าไอ้กล้องนี้นอกจากจะเป็นเอาไว้แฮกแล้วเนี่ย เรายังสามารถ เอามาเป็นเหมือน camera mode ได้หรือเปล่า แบบเป็นโหมดถ่ายรูปแบบ ที่พอใช้ปุ๊บ มันก็จะเป็น เป็นกล้องแบบ free cam แล้วก็บินให้เราสามารถ ถ่ายได้ เพราะไม่งั้นเขาจะเอา Depth of Field กับฟิลเตอร์มาทำไมใช่ไหม ไปต่อ เนี่ยถ่ายรูปไปได้เห็นนะ <laughs> เข้าไปแล้ว นี่ครับ สุดยอด skill ของ สี่สิบเจ็ด นะครับ ในการเปลี่ยนเสื้อภายในไม่กี่วินะฮะ เดี๋ยวผมจับเวลาดูนะ โอ้โห <laughs> ผมยังไม่ทันกดจับเวลา <laughs> เสื้อเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วนี่ให้ดูนี่ หน้าตานะครับ นี่หน้าตา ถ้าคุณจำได้นะครับ นี่ผมจะให้คุณดูรูปนี้ครับ ในภาค สองพันสิบหก เนี่ย หลายคนบอกว่า นี่ไม่ใช่หน้าคนนะครับ มันดู ไม่เหมือนคนอ่ะ เหมือนดูเป็นแบบสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้ พอภาคสองเขาก็เลยปรับนิดหน่อย แต่พอภาคสองปรับเนี่ย ไม่รู้ทำไมเลยดูปรับเลย หน้าเหมือนคนจีนไหม หน้าคล้ายๆคนเอเชียนะ <laughs> นี่คือสุดท้ายนะ Final Product ถือว่าเอาโครงคิ้วของภาค สองพันสิบหก มา แล้วก็เอาลักษณะของแบบ แบบดูเป็นคนหน่อยทั้งแบบตรงกลางตรงอะไรเนี่ยของภาคนี้มา ผสมกันสุดท้ายก็ได้นี่มา ซึ่งว่าดูดีนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับ ไม่เอาไปเอาหน้าของ Absolution มา อันนั้นคือ <laughs> ดูมีอายุจริงๆอันนั้นอะ เพลงยังกับแบบพวกอาลาดินนะฮะ เพลงมันยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวผมลองเปิด ลองเงียบๆให้ฟังดู
And as all of you know, I am from one of the less privileged sides of
แบบเจนนี่มาแล้วนะนายจ้า ไม่มีน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเนื้อเรื่อง ยังอันนึงลืมพูดถึงนะฮะช่วงนี้
From here.
อันนี้ยังใช้ Screen Space Reflection ลายหยุดก่อน อันนี้ยังใช้ Screen Space Reflection เหมือนเดิมนะฮะแบบว่าเป็นการจำลองเงาที่ไม่ใช่ของจริงนะฮะไม่ใช่การสะท้อนของจริงอ่ะซึ่งก็เฮ้ยดูดีนะ คือผมว่าไอตอนนี้เกมที่แบบว่าทำภาพสะท้อนดูดีโดยที่ไม่ใช่อืมตอนนี้เกมที่ใช้ภาพสะท้อนให้ดูดีโดยที่ไม่ใช้ Ray Tracing เนี่ย ก็คงจะเป็น Hitman นี่แหละ เดี๋ยวคุณดูกันนะคุณดูโอ้โห คือ Ray Tracing ไม่ต้องมาเลยจริงๆแค่นี้ก็งามแล้วอะก็มันก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวฝากแล้วเดี๋ยวมารอเล่นกันในเกมเต็มนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน จบ